สวัสดีจ้า คุณแม่กำลังสิเฮ็ดอ่า ไอ้หมกปลาซิวจ้า หมกปลาซิวฝนก็ตกฝนก็ตกพี่น้องเบิ่ง ฝนตก แม่กำลังเฮ็ดหมกปลาซิวเฮ็ดหมกปลาซิวห่อห่อข้าวห่อข้าวมื้อแลง นี่หมกปลาซิว แล้วก็ปิ้งปลาบ่แม่ ปิ้งปลาปิ้งกบ บรรยากาศฝนตกจ้ะ ฝนตกลงมาอีกแล้ว ห่อข้าวสากด้วยเนาะคนเอิ้นห่อข้าวสากบ่แม่ ห่อข้าวประดับดินโอ้ห่อข้าวประดับดินมื้อแลงมื้ออื่นก็ไป ยายข้าว ฝนตกอีกแล้วจ้ะ น้ำสิท่วมหนทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ห่อข้าวประดับดิน ฝนตกอีกแล้ว หมกปลาซิว ได้แล้วหนึ่งหมก ได้แล้วหนึ่งหมกหมกปลาซิวหนึ่งหมก คุณแม่กำลังหมกกำลังเฮ็ดห่อหมกที่สอง โอ้ยฝนฝนหัวฝนตก ฝนตกฝนตก ใส่ต้นหอมน้ำบ่แม่ ใส่ต้นหอม เบิ่งเนี่ยฝนตกแห้งแห้งจ้ะ ฝนตกแห้งแห้ง เบิ่งคุณแม่กำลังห่อ ห่อหมกปลาซิว โอ้ยฝนสาด โอ้ยตกใจเบิด ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วจ้า ฝนตกอีกแล้วนะคะ ฝนตกอีกแล้ว น้ำท่วมอีกแล้ว คนที่ไปยกสะดุ้งมานี่จะได้ไปยกสะดุ้งอีกแล้วพี่น้องจ้า บรรยากาศตั้งแต่มานี่ฝนตกเสมอฝรั่งก็นอนอยู่สิ นอนสบายเลย นอนสบายเลย ได้บรรยากาศดีได้ฝนสาดได้นี่พี่น้อง ฝนสาด ค่อยๆลงแล้วล่ะว่า ค่อยๆลงแล้ว หลับสบายแล้วผมนอนสบายเรา อันนั้นอีหยังจี
นี่ที่ตำ
จีจีบักพริกตำ
ตำแจ่วเห็ด
ตำเจียวเห็ด ฝนลงเสมอเสมอ ปิ้ง ปิ้งปลา ปิ้งปลากับปิ้งกบ บรรยากาศ ฝนตก ยินเสียงฝนแล้วนอนเว้นหลับดีเป็นหยังเนาะแม่เนาะ ฝนตกฝนตก นอนฟังเสียงฝน ฝนตกพี่น้อง ฝนตกเพิ่งหยุดวังหัน ออกมาถ่ายบ่ได้ เพราะว่าฝนมันตกแห้ง เบิ่งพามาเบิ่งอ่า ข้างบ้านจ้ะ ข้างบ้าน โอ้ น้ำบ่ทันได้หลายปานใด น้ำทันได้หลายปานใดข้างบ้าน ตกค่อยๆหนึ่ง ตกแป๊บเดียว ว้ายฝนตกฝนตก บรรยากาศตกซุมือฝนตกซุมือ นี่แหละจ้าบรรยากาศบ้านเฮาเบิ่งท้องฟ้าครึ้ม พุ่นน่ะ มืดมาอีกแล้วมืดมาอีกแล้วจ้า มืดมาอีกแล้วท้องฟ้ามืดมาอีกแล้วฝนตกอีกแล้วจ้าเบิ่ง ตกเด้นี่ฝนตกอยู่เด้นี่บ่แม่นว่าบ่ตกเด้นี่ <laughs> ตกยังยังตกอยู่ ตกเล่นๆนี่ ตกเปียกด้วยนี่ โอ้ย นี่ นะ มืดอยู่เด้นี่จ้าเบิ่งท้องฟ้ามืด ฝนตก เบิ่งเปียกเบิดละ <laughs> ได้เวลาห่อแล้วแม่นบ่แม่ นี่
เตรียมไว้แล้ว
เตรียมห่อแล้วจ้ะจะห่อ ห่อข้าว ห่อข้าวประดับดิน กำลังสิห่อ มากัน บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา นี่จ้ะก็สิมีพวกผลไม้จังซี่ล่ะจ้ะพวกผลไม้กับคงกับข้าวตำบักฮอกบักฮุงเนาะ เดี๋ยวหนูหนูสิฝานบักฮุงเนาะแม่เอาบ่ พ่อแล้วมากินได้ตำบักฮุง เดี๋ยวฝานบักฮุงตำจักหน่อยนำ ฝานหน่อยๆนี่ แล้วก็สิมีปลาดงปลาแดกพี่น้องใส่ปลาแดก นี่ก็แจ่วเห็ด แจ่วเห็ดเดี๋ยวฝานบักฮุงกันจะข้าวกัน ห่อข้าวประดับดิน เฮ็ดจักห่อแม่
หกห้าค่ะ
นี่ก็สิมีตำบักหุ่งมีกับข้าวหลายอย่างจ้ะ เฮ็ดให้
ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเก่าพุ่นน่ะบ่เฮ็ดอ่า
เฮ็ดเก้า เฮาก็เฮ็ดเก้าจ้ะ
ว่าบ่เฮ็ดหลายดอก
บ่
เฮ็ดคักคักน่ะ
อืม
ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเก่า
ก็สิมีหมากไม้นำเด้อจ้ะนี่มีหมากไม้มีผลไม้ใส่นำมีกับคงกับข้าวอันนี้ก็แกงไก่ แกงไก่ใส่อันหน่อไม้ แล้วก็ปิ้งที่ว่าอันปิ้งอันนั้นล่ะจ้ะปิ้งปลาปิ้งกบ
อืม
ก็สิเฮ็ดห่อใส่ให้เบิด เฮ็ดหกบ่แม่
เฮ็ดหก
เฮ็ดหกเอาช้อนมาตัก
เพิ่นพาอ้อยให้แม่
พาอ้อย
พาบ่เป็น
เอาอันใดใส่ก่อน
นะ
มีดบางเดี๋ยวมีดบาง
มันพาถืออันนั้นเด้พาถืออัน
ถ่ายยาวๆไปเลย เรียวๆเลยถ่ายเรียวๆวิธีการเฮ็ดห่อ ข้าวประดับดิน เอาอิหยังใส่ก่อนข้าวเหนียวเฮาข้าวเหนียวน้ำปั่นน้ำแม่นบ่
เดี๋ยวให้มันแล้วก็สิย่างเป็นข้าวเหนียว
บ่
เออ หาหมากมาใส่ ให้มันครบ
นี่ละแนวของมักพ่อ
ให้มันครบเบิดซุอย่าง
แม่นบ่แม่ แม่ อ้อยแม่นบ่นี่
ข้อยก็สิเอาบักซีดาใส่อะ
ที่ พ่อมักอะ
บักซีดาบักซีดาหมักฝรั่ง ใส่ทีละอย่างใส่อย่างละหน่อยละหน่อย
ตอนน้อย
เอา เอาแม่ อันนี้หมากแอปเปิล แอปเปิลน้อย
ลูกเสือใหญ่มาก
ซื้ออันนี้ก็ได้ เนี่ยจ้ะกะสิห่อจังซี่ล่ะจ้ะเอาหมากไม้ใส่ เอาหมากไม้ใส่เอากับข้าวใส่แต่ว่าหากกันแม่ว่าเพิ่นให้เอาผักเอาแล้วแต่คนใส่เนาะแนวมันเฮาจำง่ายเฮาก็เอาพวกผลไม้ลงซะก่อนจ้ะ เนี่ยเอาคุณ เอาผลไม้ลงก่อนแล้วจะค่อยเอาข้าวลงเอากับข้าว
ต้องคือบ่ไล่สด
นะ
ไล่สด
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนตอนอ่าใกล้สิแล้วจ้ะ เดี๋ยว
เอ้าหมดมันมาขึ้นแล้ว
หมดเมื่อคืนแล้วของหวาน
มันบ่ทันแล้วอยู่
นี่จ้าครับเขากะสิประมาณจังสี่เนาะจ้าเนาะห่อแล้วกะสิประมาณแบบนี้เนาะ แต่ละกองละกองให้ใส่มันคือกันจ้ะ ทั้งหมดหกกองจ้ะ ทั้งหมดหกกองนะคะนี่ ห่อเขาประดับดิน เออเอาใส่เลยลูกเกลือน้ำบ่แม่
เกลือก็ใส่หน่อยอย่างละหน่อย
อืมเกลือน้ำ
ผมชื่ออะไรแม่
ผงชูรสบ่ใส่
อืม ก็มีตำมะคุ้งก็ใส่ไปแล้วจ้านี่เห็นบ่นี่กับข้าวก็สิประมาณนี้ นี่บักพอกบักพริก
โอ้ย
เออเอาใส่เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆลูก อืม
โอ้ยไปไหนเนี่ย
อืม อันซุ่มนั่นขยะเบิดละแล้วก็สิห่อจ้ะนี่แหละ อืมนะพอแล้วเออเอาใส่ให้มันครบเด้อ นี่ โอ้เฮ็ดซอยกันสามคนสี่คนก็สิแล้วแล้วก็ห่อตัวบัดนี้เอาไม้มาเสียบ เอาไม้มาเสียบก็ห่อแล้วแล้วจ้ะแล้วก็ ตื่นตีสามเอาไปยายจ้ะ เอ้าลูกเฮ็ดดีๆเด้อล่ะ ตื่นตีสามแล้วก็ไปยาย อืมเอาไปยายจ้าแล้วๆจ้า ถึงขั้นตอนห่อจ้าบัดนี้ ห่อตองจังสิ แม่ห่ออยู่ กับข้าวซุ่มนี่ก็ห่อห่อให้มันเป็น นั่น นี่จ้ะแล้วก็แล้วแล้วจ้ะ ขั้นตอนการห่อ ห่อ แล้วก็เสร็จแล้วจ้าทาไปยายบาดนี้ห่อแล้วก็ทาไปยายจ้ะ นี่ล่ะจ้ะวิธีการเฮ็ด อ่าอิหยังก็ ข้าวประดับดิน ห่อข้าวประดับดินจ้ะนี่ล่ะของทางอีสานเนาะจ้ะคันทางอีสานเขาเจ้าสิฮู้เนาะจ้ะว่าวิธีเฮ็ดห่อข้าวประดับดินเฮ็ดจั่งใดเนาะ นี่จ้ะประมาณนี้จ้ะ